รายการต่างๆที่เกิดขึ้นในธุรกิจจะต้องมีการจดบันทึกไว้ให้ทันต่อเหตุการณ์เพื่อใช้เป็นหลักฐานที่จะนำไปลงบัญชีการจดบันทึกจะทำได้โดยการใช้แบบฟอร์มต่างๆซึ่งบางประเภททำขึ้นใช้ในธุรกิจนั้นเองบางประเภทก็จะส่งไปยังบุคคลภายนอกและบางประเภทก็ได้รับมาจากบุคคลภายนอกแบบฟอร์มถ้าจะกล่าวถึงต่อไปนี้เป็นแบบฟอร์มที่จะทำขึ้นทั้งเพื่อใช้ในกิจการเองและส่งไปยังบุคคลภายนอก ความสำคัญของการใช้แบบฟอร์มหรือเอกสารทางการบัญชี แบบฟอร์มที่ทำขึ้นจะใช้เป็นเครื่องช่วยในการดำเนินงานและการควบคุมได้ ดังนี้ หนึ่ง เป็นการบันทึกเหตุการณ์ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อใดอย่างไรและใครเป็นผู้รับผิดชอบแบบฟอร์มที่ใช้นี้บางชนิดก็ใช้เป็นหลักฐานในการลงบัญชีทันทีเช่นใบเบิกวัตถุดิบใบสำคัญจ่ายเป็นต้นแบบฟอร์มบางชนิดก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักฐานในการลงบัญชีแต่ใช้ในการดำเนินงานเช่นใบขอซื้อใบสั่งผลิต เป็นต้น สอง ช่วยขจัดข้อผิดพลาดอันเกิดจากการจำเหตุการณ์ซึ่งจะเกิดขึ้นในกรณีที่ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ สาม เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานเพราะอาจใช้เป็นสื่อในการติดต่อระหว่างบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งภายในกิจการและบุคคลภายนอกเมื่อต้องการจะแจ้งข่าวสารให้บุคคลใดทราบก็ตามการแจ้งให้ทราบโดยแบบฟอร์มจะทำให้ข้อความที่ต้องการจะส่งถึงกันได้มีการบันทึกไว้อย่างชัดเจนป้องกันการโต้แย้งและความเข้าใจผิด สี่ เป็นการบันทึกรายการที่เกิดขึ้นแล้วเช่นใบกำกับสินค้าขายรายงานการรับสินค้าเป็นต้น ในบางกรณีสำเนาของแบบฟอร์มนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกทางการบัญชีก็ได้ในกรณีที่กิจการมีวิธีการลงบัญชีแบบไม่ต้องใช้บัญชีแยกประเภทย่อย Ledgerless Bookkeeping โดยการเก็บสำเนาใบกำกับสินค้าเข้าแฟ้มและสำเนาใบกำกับสินค้านี้จะใช้แทนบัญชีย่อยลูกหนี้แต่ละราย ห้า ลดค่าใช้จ่ายในการติดต่อหรือการจดบันทึกโดยใช้วิธีดังต่อไปนี้ ก็ข้อความที่ต้องใช้อยู่เป็นประจำจะจัดพิมพ์ไว้ล่วงหน้าซึ่งเป็นการลดงานเกี่ยวกับการบันทึกบัญชีรายการเหล่านี้ลงในแบบฟอร์ม ขอในกรณีที่บุคคลหลายฝ่ายต้องการข้อความอย่างเดียวกันจะทำได้โดยจัดให้มีสำเนาหลายฉบับโดยใช้กระดาษคาร์บอนจะเป็นการช่วยลดเวลาในการกรอกแบบฟอร์มนั้น แบบฟอร์มที่ใช้นั้นอาจเป็นทั้งการริเริ่มให้เกิดรายการและเป็นการบันทึกเหตุการณ์หรือรายการที่เกิดขึ้นแล้ว ตัวอย่างแบบฟอร์มที่ใช้เป็นการริเริ่มให้เกิดรายการ ก็ใบขออนุมัติซื้อ Purchase Requisition เป็นการริเริ่มให้แผนกซื้อดำเนินการสั่งซื้อ ขอใบแจ้งการรับพนักงาน Payroll Notification เพื่อแจ้งให้แผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรงทราบว่ามีการรับพนักงานใหม่เพื่อจะได้เตรียมการในเรื่องเงินเดือนและค่าแรง ขอใบสั่งผลิต Work Order เป็นการริเริ่มในแผนกผลิตดำเนินการผลิตสินค้า
ตัวอย่างแบบฟอร์มซึ่งเป็นการบันทึกเหตุการณ์หรือรายการที่เกิดขึ้นแล้ว ใบกำกับสินค้าขาย Sale Invoice เพื่อบันทึกค่าขายหลังจากส่งสินค้าไปแล้ว ใบกำกับสินค้าที่ซื้อมา Purchase Invoice เพื่อแสดงถึงค่าสินค้าที่สั่งซื้อไปซึ่งผู้ขายได้จัดส่งมาให้แล้ว รายงานการรับสินค้า Receiving Reports แสดงว่าได้รับสินค้าชนิดใดไว้บ้างเป็นจำนวนเท่าไหร่ บัตรลงเวลา In and Out Time Clock Cards แสดงจำนวนชั่วโมงทำงานของคนงานซึ่งจะนำมาใช้ในการคิดค่าแรง กำหนดลักษณะและชนิดของแบบฟอร์ม ในการพิจารณาว่าธุรกิจควรจะมีแบบฟอร์มชนิดใดไว้ใช้บ้างนั้นควรจะได้ทราบว่าแบบฟอร์มอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างตัวอย่างเช่นใบกำกับสินค้าขายต้นฉบับจะส่งไปให้ลูกค้าเพื่อลงนามรับของและใช้เป็นหลักฐานในการเก็บเงินจากลูกค้าฉบับที่สองใช้เป็นหลักฐานในการลงสมุดรายวันขายและฉบับที่สามใช้เป็นหลักฐานในการลง บัญชีลูกหนี้และอื่นๆ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการใช้แบบฟอร์มด้วยการเขียนครั้งเดียวและใช้กระดาษคาร์บอนแทรกแต่ละฉบับก็จะทำให้ได้แบบฟอร์มที่ต้องการทั้งสามฉบับโดยการบันทึกเพียงครั้งเดียว ดังนั้น ในบางกรณีจึงไม่จำเป็นต้องมีแบบฟอร์มหลายชนิดแต่ให้มีการทำสำเนาหลายๆฉบับแทนก็จะเป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายได้มากกว่า ข้อพิจารณาในการกำหนดชนิดของแบบฟอร์มที่ควรจะต้องใช้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง พยายามใช้แบบฟอร์มต้นฉบับให้น้อยที่สุดโดยใช้สำเนาแทนเท่าที่จะทำได้การกำหนดชนิดของแบบฟอร์มที่ต้องมีไว้นั้นอาศัยจากประสบการณ์และการตัดสินใจของผู้วางระบบบัญชีและจากความต้องการที่ได้สำรวจแบบในตอนแรกเริ่มแบบฟอร์มอันใดที่เห็นว่าให้ประโยชน์ไม่คุ้มค่าก็ควรจะเลิกใช้เสีย สอง ในกรณีที่จำเป็นต้องใช้แบบฟอร์มหลายชนิดโดยมีข้อความซ้ำกันเป็นส่วนใหญ่นั้นในระบบบัญชีปัจจุบันการใช้กระดาษคาร์บอนอาจช่วยให้การบันทึกรายการครั้งเดียวได้ใบสำคัญหลายชนิดพร้อมกันได้ สาม แบบฟอร์มควรออกแบบโดยให้มีข้อความกระทัดรัดและเข้าใจง่าย สี่ แบบฟอร์มที่ใช้นั้นควรจะเป็นแบบฟอร์มที่ให้ความสะดวกในการเก็บข้อมูลมาลงบัญชีวัตถุประสงค์เบื้องต้นของการใช้แบบฟอร์มก็เพื่อที่จะเก็บข้อมูลมาแยกประเภทและบันทึกรายการเหล่านั้นลงในสมุดรายวันและทะเบียนต่างๆดังนั้นในการกำหนดแบบของเอกสารต่างๆจึงจำเป็นต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์ข้อนี้ด้วย ห้า ให้เป็นไปตามหลักการตรวจสอบซึ่งกันและกัน internal check แบบฟอร์มเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการปฏิบัติงานโดยให้มีการตรวจสอบซึ่งกันและกันพนักงานผู้มีหน้าที่ตรวจสอบซึ่งกันและกันใช้สำเนาของแบบฟอร์มเดียวกัน ดังนั้นในการออกแบบกำหนดจำนวนสำเนาจึงจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยตัวอย่างเช่นพนักงานจะเก็บสำเนาฉบับหนึ่งของใบเสร็จรับเงินค่าขายสดไว้ทำรายงานขายประจำวันและพนักงานรับเงินจากค่าขายซึ่งยอดรวมของรายงานทั้งสองนี้จะต้องตรงกัน ดังนั้นผู้วางระบบบัญชีจึงต้องกำหนดจำนวนสำเนาของใบเสร็จรับเงินค่าขายสดให้มีเพียงพอสำหรับการนี้ด้วย หก ให้ข้อความซึ่งเป็นประโยชน์ในการรวบรวมสถิตินอกเหนือไปจากข้อมูลที่จะใช้ในการลงบัญชีข้อมูลที่ได้จากแบบฟอร์มนั้นควรจะใช้ให้ประโยชน์ทางด้านสถิติด้วยยอ เจ็ด ให้ความสะดวกในการสอบบัญชีประจำปีในธุรกิจประเภทบริษัทจำกัดจำเป็นจะต้องมีผู้สอบบัญชีอิสระมาทำการตรวจสอบทุกปีฉะนั้นแบบฟอร์มที่จะต้องใช้ในการตรวจสอบจะต้องมีการออกแบบเพื่อให้ตรวจสอบง่ายและเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเพื่อช่วยให้งานของผู้สอบบัญชีเป็นไปโดยสะดวกและรวดเร็ว การกำหนดแบบฟอร์มที่ใช้ในธุรกิจต้องพิจารณาจากลักษณะและรายการที่เกิดขึ้นเป็นประจำโดยแบบฟอร์มหลักที่ใช้ในธุรกิจการผลิตสินค้าประกอบด้วย หนึ่ง การซื้อวัตถุดิบและพัสดุต่างๆ ใบสอบถามราคาใบสั่งซื้อใบรับของรายงานการ ตรวจสอบคุณภาพและพัสดุที่ส่งคืน สอง การควบคุมสินค้าและพัสดุต่างๆ บัตรประจำสินค้าและพัสดุบัญชีคุมสินค้าและพัสดุ รายงานการตรวจนับสินค้าและพัสดุคงเหลือ ใบเสนอซื้อ สาม การผลิตสินค้า ใบสั่งผลิตใบแสดงรายการพัสดุที่ใช้ในการผลิต ใบเบิกพัสดุใบส่งคืนพัสดุใบนำส่งสินค้าผลิตสำเร็จ จากโรงงานรายงานสินค้าเสียหายบัตรจดเวลาทำงาน งบต้นทุนงานหรือรายงานการผลิต สี่ การว่าจ้างพนักงานและจ่ายเงินค่าจ้าง ใบแจ้งการรับพนักงานใหม่บัตรลงเวลาเข้า ออกจากที่ทำงานทะเบียนเงินเดือนและค่าจ้างใบคำนวณภาษีเงิน ได้หักหน้าที่จ่ายบัญชีเงินได้พนักงาน ใบแสดงรายละเอียดเงินได้พนักงาน ห้า การขายสินค้า ใบส่งของใบกำกับสินค้าหรือบิลเก็บเงินบิลขายสด ใบรับคืนสินค้าใบรับคำสั่งซื้อใบลดหนี้รายงานขาย หก การรับเงินสด ใบเสร็จรับเงินรายงานการรับเงินจากเครื่องบันทึก เงินสดรายงานการเก็บเงินจากลูกหนี้รายงานการ รับเงินประจำวัน เจ็ด. การจ่ายเงินสด ใบสำคัญสั่งจ่ายใบสำคัญเงินสดย่อย ทะเบียนคุมเช็คจ่ายทะเบียนประกันภัย แปด. การควบคุมลูกหนี้ รายงานที่ส่งให้ลูกหนี้ประจำเดือนงบแยกอายุหนี้
เมื่อทราบชนิดของแบบฟอร์มทั้งหมดที่ต้องใช้แล้วขั้นต่อไปก็คือแยกแบบฟอร์มนั้นไว้ตามแผนกต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ แผนกจัดซื้อ Purchasing Department ใบสอบถามราคา Request for Price Quotations ใบสั่งซื้อ Purchase Order ใบรับของ Receiving Report แผนกผลิต Manufacturing Department ใบแสดงรายงานพัสดุที่ใช้ในงานผลิต Material Specification Sheet ใบเบิกพัสดุ Stores Requisition ใบส่งคืนพัสดุ Stores Return บัตรจดเวลา Time Ticket รายงานการผลิตประจำวัน Daily Production Record แผนกขาย Sale Department บิลขายเงินสด Cash Sales Slip ใบรับคำสั่งซื้อ Salesman's Order ใบกำกับสินค้า Customer S Invoice ใบลดหนี้ Customer S Credit Memorandum ใบคืนเงินค่าขายเงินสด Cash Sale Refund Memorandum รายงานขายประจำวันของพนักงานขาย Salesman's Daily Report ใบแสดงค่าใช้จ่ายของพนักงานขาย Salesman's Traveling Expense Allowance Sheet แผนกส่งของ Shipping Department ใบส่งของ Delivery Order บันทึกการส่งของโดยรถบรรทุก Daily Truck Record รายการหีบห่อที่คนขับรถรับไป Daily Package Record สมุดเงินเดือนและค่าจ้าง แผนกคลังพัสดุและสินค้าสำเร็จรูป Stores Department บัตรประจำพัสดุและสินค้า Perpetual Inventory Card รายการตรวจนับพัสดุและสินค้า Physical Inventory Sheet ใบเสนอซื้อ Purchase Requisition แผนกการเงิน Treasury Department ใบนับเงินสดประจำวัน Daily Cash Count รายงานการรับเงินประจำวันโดยเครื่องบันทึกเงินสด Daily Cash Register Receipt Reading ใบเสร็จรับเงิน Receipt รายงานการรับเงินประจำวัน General Cashier's Daily Report ใบนำเงินฝากธนาคาร Daily Deposit Slip ใบสำคัญสั่งจ่าย Voucher ใบแสดงรายละเอียดเงินได้ Pay Statement ใบสำคัญเงินรองจ่าย Petty Cash Voucher ทะเบียนคุมเช็คจ่าย Daily Record of Checks Issued แผนกบัญชี Accounting Department รายงานที่ส่งให้ลูกหนี้ประจำเดือน Customers Monthly Statements บัญชีคุมสินค้าและพัสดุ Perpetual Inventory Record ทะเบียนการประกันภัย Insurance Record ทะเบียนเงินเดือนและค่าจ้าง Payroll Sheet บัญชีเงินได้พนักงาน Employee Earning Record หลักทั่วไปในการร่างแบบฟอร์ม เมื่อได้กำหนดชนิดของแบบฟอร์มที่จะต้องมีไว้ใช้ในกิจการแล้วต่อมาก็ควรจะพิจารณาถึงจำนวนสำเนาที่ต้องมีสำหรับแต่ละชนิดข้อความที่ควรพิมพ์ไว้ในแบบฟอร์มและลักษณะของแบบฟอร์มซึ่งมีหลักในการพิจารณาดังต่อไปนี้ หนึ่ง แบบฟอร์มที่ใช้ติดต่อกับบุคคลภายนอกควรมีชื่อที่อยู่ของบริษัทพิมพ์ไว้ในที่ที่เห็นได้ง่ายโดยปกติอยู่ที่หัวกระดาษสำหรับแบบฟอร์มที่ใช้ภายในกิจการอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ สอง แบบฟอร์มทุกชนิดจะต้องมีชื่อระบุไว้เพื่อการอ้างอิงชื่อนั้นควรเป็นถ้อยคำสั้นๆซึ่งแสดงถึงวัตถุประสงค์ในการที่จะนำแบบฟอร์มนั้นไปใช้เช่นใบเบิกวัตถุดิบใบกำกับสินค้า สาม แบบฟอร์มบางชนิดควรมีเลขหมายเรียงตามลำดับไว้ล่วงหน้าเป็นการควบคุมการใช้แบบฟอร์มนั้นถ้าหากเลขหมายใดขาดหายไปก็จะทราบได้โดยง่าย สี่ แบบฟอร์มควรมีช่องลงวันที่เพื่อบอกให้ทราบว่ารายการนั้นเกิดขึ้นเมื่อใด ห้า แบบฟอร์มควรมีลายเซ็นของผู้ที่รับผิดชอบในรายการนั้นเป็นหลักฐานและข้อความในแบบฟอร์มควรจะกระทัดรัดและตรงกับวัตถุประสงค์ หก เพื่อความสะดวกในการอ้างอิงแบบฟอร์มควรมีรหัสเช่นใบเสร็จรับใช้บอนใบเบิกพัสดุใช้บพเป็นต้น ถ้าเป็นเอกสารภายนอกควรให้เลขที่รับไว้ด้วย เจ็ด แบบฟอร์มใดที่ยังต้องกรอกข้อความเพิ่มเติมด้วยมือควรมีเส้นบรรทัดไว้ให้เพื่อความสะดวกในการอ่านและเขียนแต่ถ้าพิมพ์ด้วยเครื่องจักรก็ไม่จำเป็น แปด ถ้าเป็นแบบฟอร์มขนาดใหญ่ที่ต้องกรอกรายการซึ่งมีข้อความติดต่อกันหลายบรรทัดควรให้เลขหมายกำกับแต่ละบรรทัดเพื่อลดความผิดพลาดและถ้ามีข้อความที่ต้องกรอกหลายหน้าควรให้เลขหมายกำกับไว้ทุกหน้า เก้า การเรียงลำดับรายการต่างๆที่ต้องกรอกควรให้เป็นไปตามลำดับเพื่อความสะดวกในการกรอกข้อความใดที่ต้องกรอกเป็นประจำควรจะพิมพ์ไว้ล่วงหน้าแบบฟอร์มบางชนิดอาจจะร่างขึ้นเพื่อช่วยให้ความสะดวกแก่ผู้กรอกข้อความอย่างมากคือจะไม่ต้องเขียนข้อความใดเลยเป็นแต่ให้ทำเครื่องหมายเท่านั้น สิบ การให้สีแบบฟอร์มและสีหมึกพิมพ์ควรให้สีตัดกันเพื่อดึงดูดความสนใจผู้อ่านและผู้ใช้ สิบเอ็ด แบบฟอร์มที่ต้องใช้อยู่เสมอควรใช้กระดาษที่ทนทานพอควรและควรให้มุมทั้งสี่มนเพื่อป้องกันการหักพับตรงบริเวณมุมนั้นๆเช่นบัตรสินค้า สิบสอง การใช้แบบฟอร์มที่จะต้องมีหลายสำเนานั้นควรจะต้องคำนึงว่าแบบฟอร์มใดจะส่งไปแผนกใดและควรพิมพ์ไว้เป็นชุดโดยมีจำนวนพอแก่ความต้องการและใช้กระดาษคาร์บอนแทรกเพื่อประหยัดเวลาหรือจะใช้กระดาษชนิดที่มีคาร์บอนอยู่ที่ด้านหลังเพื่อสะดวกในการที่ไม่ต้องแทรกกระดาษคาร์บอน สำเนาที่ใช้นั้นควรมีหลายสีโดยกำหนดไว้ว่าสีใดจะส่งไปยังแผนกใดโดยพิมพ์ไว้ในแบบฟอร์มนั้นเลยเช่นในสำเนาสีฟ้าพิมพ์ไว้ว่าสำเนาของแผนกบัญชีเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดและการหลงลืมในการส่งแบบฟอร์มยังแผนกที่ต้องการ ในการพิมพ์แบบฟอร์มเป็นชุดและไม่ต้องการให้ข้อความตอนใดปรากฏในแบบฟอร์มบางใบก็อาจใช้คาร์บอนชนิดที่เว้นว่างตอนที่ไม่ต้องการให้ข้อความปรากฏ soft carbon หรืออาจใช้แบบฟอร์มที่มีขนาดต่างกันสั้นบางยาวบ้าง การวางแผนควบคุมแบบฟอร์ม เนื่องจากปริมาณแบบฟอร์มที่ใช้กันในธุรกิจโดยทั่วไปมีจำนวนมากและต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมากในการจัดทำรวมทั้งการนำไปใช้ในการดำเนินงานในขั้นต่อไปการวางแผนควบคุมแบบฟอร์มจึงมีความจำเป็นมากการวางแผนควบคุมนี้รวมถึงการศึกษาประวัติของแบบฟอร์มทุกชนิดตั้งแต่การออกแบบการจัดพิมพ์จนถึงการเก็บแฟ้มและการทำลายเอกสารที่ไม่ต้องการใช้ด้วยสิ่งจำเป็นขั้นแรกในการกำหนดการควบคุมแบบฟอร์มคือจะต้องได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายจัดการโดยชักจูงให้ฝ่ายจัดการเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของการควบคุมนั้นด้วย ขั้นต่อไปในการวางแผนควบคุมแบบฟอร์มคือต้องมีการมอบหมายงานนี้ให้พนักงานคนใดคนหนึ่งรับผิดชอบในการออกแบบการจัดพิมพ์และการเก็บรักษาแบบฟอร์มเหล่านั้นโดยมีข้อพิจารณาดังต่อไปนี้ หนึ่ง แบบฟอร์มนั้นได้มีการออกแบบเพื่อใช้ได้ประโยชน์มากที่สุดและเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด สอง การซื้อหรือการสั่งพิมพ์แบบฟอร์มนั้นได้จัดทำในราคาต้นทุนที่ต่ำที่สุด โดยได้พิจารณาถึงปัจจัยต่างๆเหล่านี้คือการประหยัดในการซื้อเป็นจำนวนมากต้นทุนในการเก็บรักษาและความเสี่ยงในกรณีที่จะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงซึ่งทำให้แบบฟอร์มนั้นใช้ไม่ได้ สาม แบบฟอร์มที่ใช้อยู่นั้นจะต้องมีการตรวจพิจารณาอยู่เสมอว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในข้อความการจัดลำดับรายการและจำนวนสำเนาที่ใช้หรือไม่ทั้งนี้เพราะการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนี้มักจะมีวิธีการที่เปลี่ยนแปลงไปเสมอแบบฟอร์มที่ออกไว้แต่เดิมอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างบกพร่องไปจึงควรจะมีการตรวจพิจารณาเป็นครั้งคราวอยู่เป็นประจำ สี่ แบบฟอร์มที่เป็นเอกสารทางการบัญชีที่สมบูรณ์แล้วต้องเก็บไว้ให้เป็นระเบียบเพื่อที่สะดวกในการค้นหาเครื่องมือในการเก็บเอกสารจะต้องจัดไว้เพื่อที่จะให้สะดวกในการค้นหาป้องกันไฟหรือป้องกันมิให้ผู้นำไปใช้โดยไม่รับอนุญาตหรืออาจใช้วิธีเก็บเอกสารโดยถ่ายภาพไว้ในฟิล์มไมโครฟิล์ม ก็ได้ ห้า แบบฟอร์มบางอย่างต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานตลอดไปหรือตามกฎหมายกำหนดและควรจะทำลายทันทีเมื่อหมดอายุที่กำหนดนั้นหรือไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับแบบฟอร์มควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำทะเบียนแบบฟอร์มที่ใช้ทั้งหมดโดยทำรายชื่อและเลขหมายพร้อมข้อความบางอย่างที่จำเป็นเช่นแหล่งที่ได้มาปริมาณการใช้ เป็นต้น สอง ทำแบบสอบถามหรือแบบสำรวจในการเก็บข้อมูลต่างๆเพื่อใช้ในการออกแบบฟอร์มที่จะใช้ สาม ทำที่เก็บแบบฟอร์มที่ต้องใช้บ่อยๆไว้เพื่อสะดวกในการนำออกมาใช้ สี่ เขียนคำแนะนำในการตระเตรียมการควบคุมและการทำลายเอกสารและแบบฟอร์ม ห้า กำหนดระยะเวลาเพื่อตรวจพิจารณาแบบฟอร์มที่ใช้อยู่ทั้งหมดเป็นครั้งคราว หก การสั่งพิมพ์หรือซื้อการเบิกออกมาใช้และการเก็บรักษาแบบฟอร์มที่มีอยู่ควรจะให้อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานควบคุมแบบฟอร์มโดยเฉพาะ เจ็ด กำหนดระยะเวลาในการเก็บรักษาและทำลายแบบฟอร์ม การเก็บรักษาแบบฟอร์มที่ยังมิได้ใช้ วิธีการที่จะทำให้การควบคุมแบบฟอร์มมีประสิทธิภาพก็คือการเก็บรักษาจำนวนแบบฟอร์มที่มีอยู่ไม่ให้ขาดมือและไม่ให้มีมากเกินไปแบบฟอร์มเหล่านี้ควรจะมีที่เก็บรักษาเป็นอย่างดีเพื่อป้องกันความเสียหายและการนำเอาออกไปใช้โดยไม่ได้รับอนุมัติแบบฟอร์มทุกกล่องควรจะมีตราหรือเครื่องหมายแสดงให้เห็นชัดเพื่อความสะดวกในการระค้านจำนวนที่สั่งซื้อจำนวนที่เก็บและจำนวนที่เบิกใช้ทุกครั้งควรจะเป็นตัวเลขเต็มจำนวนเพื่อความสะดวกในการบันทึกและการเก็บรักษาด้วย ปัญหาที่สำคัญในการควบคุมแบบฟอร์มก็คือการที่จะกำหนดว่าเมื่อใดควรสั่งพิมพ์หรือสั่งซื้อแบบฟอร์มเหล่านั้นอีกสำหรับกิจการเล็กๆวิธีการก็อาจจะง่ายเพราะเมื่อใดที่กิจการใช้แบบฟอร์มอันนั้นถึงกล่องสุดท้ายก็ควรจะทำการสั่งซื้อหรือสั่งพิมพ์ใหม่ได้แล้ว สำหรับกิจการขนาดใหญ่วิธีการที่จะใช้ในการควบคุมแบบฟอร์มก็คือทุกครั้งที่มีการสั่งพิมพ์และได้รับของจะต้องบันทึกในทะเบียนแบบฟอร์มหรือจะใช้ลงบัญชีแบบฟอร์มคงเหลือโดยบันทึกรายการทุกครั้งที่รับหรือจ่ายออกก็ได้เมื่อผู้เบิกไปใช้จะต้องมีใบเบิกหรือมิฉะนั้นก็ให้ผู้เบิกเซ็นรับในบัญชีคุมนอกจากนั้นจะต้องมีการตรวจนับขอสั่งคงเหลือเป็นครั้งคราวเพื่อดูว่าตรงกับยอดในบัญชีหรือไม่ในบัญชีคุมแบบฟอร์มคงเหลือควรจะมีการกำหนดจุดสั่งซื้อหรือพิมพ์ใหม่ไว้ด้วยเพื่อว่าเมื่อยอดคงเหลือในบัญชีมีจำนวนใกล้เคียงกับจุดสั่งซื้อ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบจะได้พิจารณาสั่งซื้อหรือพิมพ์ใหม่ได้ทันทีจุดที่ควรจะสั่งซื้อใหม่หรือสั่งพิมพ์ใหม่ควรจะกำหนดขึ้นโดยคำนึงถึงจำนวนที่จะต้องใช้ในระยะเวลาที่จะพิจารณาแก้ไขระยะเวลาการสั่งพิมพ์จนถึงระยะเวลาที่จะได้รับแบบฟอร์มนั้น การเก็บรักษาแบบฟอร์มที่ใช้แล้ว แบบฟอร์มที่ใช้แล้วและถือเป็นเอกสารทางการบัญชีนั้นจะต้องเก็บไว้ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายต่อเมื่อพ้นระยะเวลานี้ไปแล้วจึงจะทำลายได้โดยปกติธุรกิจจะต้องเก็บรักษาสมุดบัญชีและเอกสารประกอบการลงบัญชีไว้ยังสถานที่ประกอบธุรกิจเป็นเวลาสิบปี ทั้งนี้นอกจากจะเลิกประกอบธุรกิจก่อนระยะเวลาดังกล่าวแต่ถ้าได้เก็บรักษามาเป็นเวลาห้าปีแล้วจะเลิกไม่เก็บรักษาต่อไปก็ได้แต่จะต้องขออนุญาตต่อสารวัตรใหญ่บัญชีหรือสารวัตรบัญชีในการขออนุญาตไม่เก็บรักษาเอกสารไว้ต่อไปเมื่อพ้นระยะห้าปีซึ่งในการเลิกประกอบธุรกิจจะต้องปฏิบัติตามวิธีการที่กฎหมายกำหนดไว้